ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะคะ
สำนักงานกปร.จัดโครงการรวมพลังสื่อสืบสานพระราชดำริสื่อท้องถิ่นครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อรวมพลังของสื่อมวลชนในภูมิภาคทั้งสื่อโทรทัศน์สิ่งพิมพ์วิทยุและสื่อออนไลน์ให้ได้รับรู้รับทราบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะอันจะเป็นพลังสำคัญในการร่วมกันสืบสานพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจสามารถนำข้อมูลจากแนวพระราชดำริและผลสำเร็จไปต่อยอดขยายผลพร้อมทั้งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไปสู่สาธารณชนได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและแพร่หลายมากยิ่งขึ้นภายในงานมีการเสวนาสร้างสำนึกรักสนองพระราชดำริเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินและเยี่ยมชมผลสำเร็จของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งการพัฒนาด้านป่าไม้และน้ำเกษตรผสมผสานปศุสัตว์และประมง